สวัสดียามค่ำคืนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานจ้าคลิปนี้กี่มาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบน เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนาะ อีสานตอนล่างอย่าเพิ่งน้อยใจว่าเป็นหยังคือบ่รายงาน อันบ่มีเรดาร์ก็เลยบ่ได้รายงานจ้ามาเบิ่งกันเลย หมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนากลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองเลยอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย หมายเลขสองตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอสูงเนินอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาจ้า กี้ปักหมุดไว้อาไห้พี่สุริยาจากอำเภอหนองนาคำเนาะ ฝนสิเริ่มมีวันที่หกค่ะ ปริมาณน้ำฝน หกจุดเก้า มิลลิเมตร ช่วงเช้าและก็ช่วงแลงตั้งแต่หกโมงแลงเป็นต้นไป สิบจุดสอง มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนปานกลางเนาะ ลมอยู่ที่ สอง เมตรต่อวินาทีบ่แห้งปานใดค่ะ วันที่เจ็ดก็มีฝนอยู่ที่ สี่จุดเก้า มิลลิเมตร เป็นฝนปานกลาง ลมบ่แห้งจ้าอยู่ที่ หนึ่ง เมตรต่อวินาที วันที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีฝนยิ่งยาวเลยจ้า วันที่แปดฝนดีค่ะ ปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ สิบหก มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนปานกลางเนาะจ้า จังใดก็มาแจ้งข่าวมาส่งข่าวได้คลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย